สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับไปหลายท่านนะครับ วันนี้ก็อ่าจะเป็นของวันที่นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนพฤษภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็พามาชมนะครับ power หลุดนะครับ power หลุดนะครับนะครับ power หลุดจำนำนะครับสามแท่นนะครับ สภาพสวยนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งยังไม่ได้นะครับ แต่จอดนะครับนานนะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เข้ามาอยู่สามแท่นนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ หลุดจำนำนะครับ มีแค่สามแท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีแค่สามแท่นนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็มาชมได้นะครับนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เป็น power นะครับ พี เอช สี่พันแปด นะครับ power พี เอช สี่พันแปด นะครับสี่ channel นะครับ อ่าแปดร้อยนะครับแปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อ channel นะครับ ต่อ channel นะครับสิบแปด ได้ อ่าสี่คูณสี่เล่นได้นะครับสี่คูณสี่เล่นได้นะครับหนึ่งกับสองขับเบสนะครับสามกับสี่กับคางแหลมนะครับ หรือจะขับกลางนะครับ หรือจะขับมอนิเตอร์ก็ได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ของหลุดจำนำเข้ามาแค่สามแท่นนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ว่าได้นะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าหลุดจำนำนะครับ ลูกค้านะครับ เอามาจำแล้ว เอามาแล้วหลุดนะครับนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยครับ แทบไม่มีตำหนินะครับเนี่ยครับ เข้ามาเบ็ดเสร็จอยู่สามแท่นนะครับนี่ครับ สายอันนี้ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับเนี่ยครับ สายพวกนี้ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกการใช้งานนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับ อ่า มีแค่สามแท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ได้แค่สามท่านนะครับ ได้แค่สามแท่นนะครับ ได้แค่สามท่านนะครับ แท่นละหนึ่งแท่นนะครับ หรือจะเหมาสามก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ หรือจะไปขับมอนิเตอร์ก็ได้ครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ขับกลางแหลมนะครับ หรือจะฟังในหอประชุมในวัดนะครับ จัดชุดให้ก็ได้นะครับเนี่ยครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของแทบไม่ได้ใช้งานนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ ซื้อมามือหนึ่งแล้วเอามาจำนะครับ อ่า มือหนึ่งแล้วมาจำก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ ลูกค้าเอามานะครับ สวยๆนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ หนึ่งกับสองครับ อ่ากลางแหลมนะครับ สามกับสี่ขับเบสนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดู หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่น กับอีกห้าร้อย บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับ โคตรคุ้มนะครับ ลูกค้าไปใช้งานนะครับ หรือจะไปเอาขับกลางขับมอนิเตอร์นะครับ ตามผับตามบาร์ตามวัดนะครับ ในหมู่บ้านโอ้โหได้หลายอย่างนะครับ หลายจุดประสงค์นะครับสี่ channel นะครับ นะครับ แต่ถ้าเราซื้อ channel ไปสอง channel ไปมันก็ สอง channel ไปมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไปขับกลางอันนี้มันก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ สี่ channel ก็มีข้อดีนะครับ คือใช้งานได้หลากหลายนะครับหนึ่งกับสองขับมอนิเตอร์สามกับสี่ขับกลางแหลมก็ได้หลายอย่างนะครับ หรือจะอยู่ในวัดนะครับ อยู่ในวัดก็หนึ่งนะครับ ก็ขับนอกศาลานะครับอ่า หน้าหน้าศาลานอกศาลา อันนี้ก็หลังศาลานะครับ อันนี้ก็อยู่ในวัดข้างซ้าย อยู่ในข้างซ้ายนี่ข้างขวานะครับ ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับหมื่นห้าร้อยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทาง เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะกันดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหนึ่งกับสองนะครับขับกลางแหลมนะครับสามกับสี่ขับเบสนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่านะครับ อ่าตัวนี้นะครับสัญญาณนะครับนะครับเข้าแล้วนะครับ อันนี้กลางนะครับนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับนะครับ อันนี้เบสนะครับเนี่ยครับ หมื่นห้าร้อยนะครับ นะครับ นะครับนะครับ นี่ครับแรงๆนะครับหมื่นห้าร้อยนะครับ หน้าดำนะครับ แต่มันย้อนแสงนะครับ ครับกลางชัดๆนะครับใสๆนะครับนะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับกลางนะครับ นะครับชัดๆนะครับ นะครับ นะครับชัดๆนะครับ ครับหมื่นห้าร้อยนะครับโคตรคุ้มนะครับหมื่นห้าร้อยนะครับแต่ละ channel นะครับลองดูนะครับอันนี้ channel A นะครับ นะครับอันนี้ channel B นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับสภาพสวยๆนะครับเก้า สิบห้าถึงเก้าสิบเก้านะครับของมือเดียวนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปก็เป็น นะครับมือสองนะครับเนี่ยครับนี่ครับ channel สี่นะครับ channel สามนะครับนี่ครับ นะครับ channel สามนะครับเนี่ยครับ นะครับอันนี้ channel สามนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ channel สามนะครับเนี่ยครับ อันนี้ channel สามนะครับ นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับได้สไตล์นุ่มนะครับเนี่ยหมื่นห้าร้อยนะครับ ครับ นะครับ ครับ ครับหมื่นห้าร้อยนะครับโคตรคุ้มนะครับ นะครับนะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่าของอ่าสี่ Channel พี เอช สี่พันแปด นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทมีอยู่สามแท่นนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับของหลุดจำนำนะครับ หมื่นห้าร้อยนะครับโคตรคุ้มนะครับหมื่นห้าร้อยโคตรคุ้มนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ